สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นบันทึกการเทรดของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนห้านะคะ เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ แล้วก็วันสุดท้ายของเดือนห้าด้วยนะคะ ตลาดวันนี้ set ห้าสิบ กับ Futures และ Option นะคะ เป็นยังไงบ้าง สนุกเลยนะคะ ตอนช่วงแรกมีลงไป แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นมา แล้วโดยเฉพาะช่วงท้ายตลาดนะคะ น่าสนใจและน่าจับตาดูมากค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันได้ค่ะ แต่สำหรับเทรดเดอร์ที่เข้ามาดูและไม่ได้เทรด tfex นะคะ ก็ติดตามไว้ได้นะคะ ในวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราจะทำเป็นบันทึกการเทรดใช่ไหมคะ แต่ว่าระหว่างเสาร์อาทิตย์หรือว่าจันทร์ถึงศุกร์ถ้ามีเวลาก็จะพยายามแทรกสาระความรู้ในเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจสำหรับเทรดเดอร์ทั่วๆไปอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดติดตามช่องได้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งพอดีเลยนะคะ ขอโทษทีค่ะมาอัดช้าเมื่อตะกี้นี้อินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดหน่อยนะคะ ก็ตัว set ห้าสิบ นี้อยู่ที่ แปดเก้าศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะคะ บวกขึ้นมาประมาณ สอง จุด ยังไม่ปิดนะคะ ตอนนี้เขาเพิ่งจะ call market กันค่ะ ส่วน ฟิวเจอร์ เอ่อ เอ็ม ยี่สิบ ของเรานะคะ อยู่ที่ เอ่อ แปดแปดหกจุดหก ค่ะ ก็ประมาณมี discount อยู่ประมาณ เอ่อ สามจุดสี่ จุดนี้นะคะ ticker นี้หยุดวิ่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขา call market กันอยู่ เดี๋ยวก็รอ confirm กันนะ เพิ่งหยุดไปตะกี้นี้เลยนะคะ เอ๊ะ แต่ตัวทำไม ฟิวเจอร์ก็หยุดไปด้วย อินเทอร์เน็ตอาจจะยังมีปัญหาอยู่นะคะ หรือว่าตัวโปรแกรม eFin ก็ไม่รู้ มาดูที่ set ห้าสิบ กันก่อนค่ะ กราฟว่าเป็นยังไงบ้าง ก็นี่นะคะ เอ่อ วันนี้ วันนี้เป็นยังไง ดูตรงนี้ก่อน อ๋อ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ปิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ วันนี้นี่ก็เปิดลงมาก่อนนะคะ เปิดลงมาแล้ว เอ่อ มันมา overlap กับตรงนี้นะคะ คือหมายถึง อันนี้ถ้าเกิดว่าใครมองว่าตรงนี้เป็น low เนี่ย ก็อาจจะใครที่ short ลงมานะ ก็คงจะมีกลุ่มหนึ่งที่ทำการ cut ไปแล้ว ถ้ามองว่า low นี้เป็น low นะคะ แบบอาจจะเทรด time frame สั้นอะไรแบบนี้ แล้วก็จากตรงนี้ที่เมื่อวานนี้บอกว่าเราก็ต้องมาสังเกตว่าถ้ามันย่อเนี่ย แล้วมาที่โซนแนวรับซึ่งเป็น เอ่อ moving average dynamic moving average ของเราเนี่ยมันจะทำการราคาจะทำตัวยังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็มีแท่งเขียวเกิดขึ้นมา ก็คือมีการสวนกลับขึ้นไป ก็ต้องลุ้นกันว่าจะปิดอยู่ที่แนวไหน ตอนนี้มันอยู่ที่แนวพอดี เส้นแนวต้านเลยนะคะ ของไฮของวีคที่แล้วนะคะ เราก็เลยน่าจะปิดแนวแนวนี้แหละ ไม่ได้ห่างไปไหนหรอก ก็ปิดพอดีแนวเลยนะคะ เอ่อ ก็เดี๋ยวต้องคงต้องมาลุ้นกันต่อในอาทิตย์หน้าต่อไปว่ามันจะขยับน่าจะอยู่เป็นโซนนี้นะคะ เดี๋ยวกลับไปดูที่ฟิวเจอร์ซิ ทำไมมัน มันไม่ มันไม่วิ่งเลย เออ ticker นี่ไม่วิ่งเลยนะคะ ตรงนี้ สงสัยน่าจะ เออ ไม่รู้ว่าไอ้ตัว eFin มีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ดูนี้อีกโปรแกรมหนึ่งนะ มันก็ยังวิ่งอยู่นะคะ เอ่อ ตรงนี้ แปดแป แปดหกจุดหก แต่ราคาก็ประมาณนี้นะคะ เท่าที่ดู แต่แค่ ticker ตรงนี้มันไม่วิ่ง ticker ตรงนี้ปกติมันยังต้องวิ่งอยู่นะคะ แสดงว่าน่า น่าจะมีปัญหา เราก็ดูได้ว่าเนี่ยเห็นไหม โปรแกรมมันมีปัญหาแน่นอน ไม่งั้นมันไม่ตายอยู่อย่างนี้อยู่นะคะ มันไม่ขยับเลย อ่า อีกอันนึงมันเป็นแปดแปดเจ็ดแล้ว แต่ราคาตรงนี้ไม่ขยับเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงจะ pause ไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปขอดูอินเทอร์เน็ต แล้วก็ปัญหาว่ามันเกิดจากอะไร แต่ว่ามาติดตามกันอีกทีนะคะ ช่วงปิดตลาดหรือว่าเดี๋ยวแก้ไขปัญหาอินเทอร์เน็ตได้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ไปแก้ปัญหามานิดหน่อยแล้วค่ะ อินเทอร์เน็ตน่าจะใช้ได้อยู่ แต่ว่า eFin มันดูช้าๆ แก้ปัญหาโดยการปิดแล้วก็เปิดใหม่นะคะ หวังว่ายังใช้ได้ แต่ ticker ไม่ค่อยวิ่งเลย มันวิ่งอะ แต่ว่าแบบบางทีก็ค้างๆไปนะคะ แต่ไม่เป็นไร คอยๆดูไปอยู่ แต่ที่จะมารีบอัดคือตอนนี้มันก็สี่โมงสี่สิบเก้าแล้วค่ะ อีกประมาณหกนาทีนะคะ ตลาด tfex จะปิด จุดที่น่าสังเกตเราก็จะมาอัดก็คือว่าอย่างนี้ค่ะ ดูจากตลาด set ห้าสิบ Index นะคะ ตัว spot ที่ปิดไปเนี่ย มันปิดไปที่ แปดเก้าหกจุดศูนย์หนึ่ง บวกไปเจ็ดจุด แต่ตอนตะกี้นี้ก่อนที่เราจะเบรกกันไปใช่ไหมคะ เนื่องจากมีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตนั่นน่ะ ถ้าจำกันได้มันปิด มันบอกว่าตอนนั้น ตอนนั้นน่ะกำลัง call market อยู่ที่ แปดเก้าศูนย์ นะคะ โดยประมาณใช่ไหมคะ เราไปดูกันค่ะ ทำไมมันกระโดดขึ้นมาตั้งหกจุดนะคะ ในระหว่างที่เขาแบบ run off แต่ว่าอันนี้นี่นะคะ แท่งนี้ที่ เอ่อ แต่นี่มันเป็นแท่ง หกสิบ นาที คือ หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือมันรวบมาตั้งแต่ สี่โมงเย็นนั่นแหละ ทีนี้เราจะเบรกไปดูยังไง เพราะว่าที่ไม่แน่ใจ เพราะช่วงนั้นมันอินเทอร์เน็ตของเรามันไม่ดี eFin มันไม่ค่อยดีพอดีนะคะ เราก็ย่อไปค่ะ จากตรงนี้มันเป็นแท่งหนึ่ง หกสิบ นาทีใช่ไหม เราอยากจะดูช่วงตรงนั้นเราก็ไป ห้า นาทีนะคะ เพราะว่ามันจะต้องตัดตอนก่อนที่ สี่โมงครึ่งเนี่ย ตอนที่เขากำลัง เอ่อ call market แล้วก็มาปิดตลาด เห็นไหมคะ นี่เลย เนี่ย ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้นะคะ พอตลาดปิดเนี่ย มันกระโดดขึ้นมาตรงนี้ โอ้โห ขึ้นมาแบบ หก จุดเลยนะ ถือว่าเยอะเลยนะคะ ใน set ห้าสิบ มันทำไมเขามาลากอะไรกันตอนนี้ ก็ต้องสังเกตกันดูนะคะ ว่า ว่าจะเป็นยังไง เนี่ย แต่แต่ถ้าดูกราฟใน set ห้าสิบ นี้คืออันนี้ ห้า นาทีนะคะ มันก็ยืนขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ถือว่าเป็นกรอบ high ของ week ที่แล้ว คือกลับเข้ามาโซนเดิมอะนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามที่ฟิวเจอร์กันต่อ นี่เลย อ่ะ ticker วิ่งแล้วยังค่อยสบายใจหน่อย ถ้าเห็นมันค้างๆวันนี้จะรู้สึก เฮ้ย มันค้างอีกหรือเปล่าวะ อ่ะ ดูตรงนี้นะ นี่น่าจะเป็น ticker ตอนที่ช่วงเขาแบบมีการ call market แล้วก็มา sum มาสรุปกันให้ดูนะคะ หวังว่าจะใช่นะ ใครเป็นสาย ticker ก็บอกด้วยนะ ถ้าไม่ถูก นี่ค่ะ เอ โอ ที อย่างเงี้ย เราก็ดูไม้ใหญ่ๆเห็นไหมคะ โอ้โห เอ โอ ที มีซื้อไป อ่ะ สิบห้า ล้านหุ้นใช่ไหมคะ นี่ก็คือที่ราคานี้อ่ะ เป็นเท่าไหร่ล่ะ อ่ะ ปตท. ตัวหนักๆของตลาดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเท่าไหร่ เออ ทำไมมันขึ้นมาก็ต้องคอยสังเกตดูนะคะ มาสังเกตดูพวกนี้ได้ เพราะว่าคือที่สังเกตวันนี้โดยเฉพาะวันนี้มันคือเฮ้ยทำไมมันกระโดดขึ้นมาเยอะอย่างนี้ค่ะ แล้วทำให้ future ของเราตะกี้ยังอยู่โซนตรงนี้เลยก็วิ่งตามขึ้นมานะคะ เพราะตอนตอนตะกี้มันก็ discount อยู่ประมาณ สี่ จุดอยู่แล้วใช่ป่ะคะ ตอนนี้อยู่ขึ้นมาที่ แปดเก้าหนึ่งจุดห้า ประมาณ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสอง นะคะ เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะตามไปถึง แปดเก้าหก แนวที่ตัวเอ่อ spot ปิดไปได้หรือเปล่า หรือว่ายังจะมี discount อยู่นิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรติดตามกันไปค่ะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สี่ นาทีนะคะ ตลาดจะปิด เราก็อยู่ไปด้วยกันก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็มาอัดช้ายังไม่ได้มีอะไรมาก แต่นี้เดี๋ยวจะในระหว่างรอนะคะ เราจะย่อไปดูที่ time frame เล็กค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยไปดูจังหวะตรงนี้นะคะ ที่ที่เราพูดถึง เอ่อ ตรงนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนย่อยเป็น time frame เล็กนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ day แล้วก็ หกสิบ เดี๋ยวขอย่อยมาตรงนี้เปลี่ยนเป็น หกสิบ กับกับ ห้า นาทีนะคะ นี้ หกสิบ นะคะ ทางซ้ายนี่เปลี่ยนเป็น หกสิบ แล้วนะ ก็คือเหมือนกันละ แต่อันนี้ แต่อันนี้ทางขวานี่จะขอเปลี่ยนเป็น ห้า นาทีนะคะ เพื่อย่อยมาดูจังหวะในช่วงนั้น ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ อุ้ย เพราะว่ามีดูกราฟเอาไว้ก่อนหน้านี้ อ่า นี่เลยนะคะ ตอนนี้ หกสิบ มาดูที่ หกสิบ ก่อน คือ หกสิบ เนี่ย เราจะเห็นว่า เมื่อวานเนี้ยตอนที่มันลงมาแล้วมันก็ปิดไปใช่ไหม พอตอนเช้าอ่ะเขาเปิดมานะคะ แท่งไหนนะ ดูก่อน นี่สี่โมงคือเมื่อวานนะคะ แท่งเขียวๆนี่ค่ะที่เป็นอันนี้ นี่นี่ แท่งนี้คือแท่งเปิดวันนี้นะคะ เปิดวันนี้เสร็จ แล้วมันก็ลงใช่ไหม ตอนแรกมันเหมือนจะขึ้นไปก่อน แล้วก็ลงมานะคะ พอลงมาเสร็จ ลงมาก็ลงมาตรงนี้ เหมือนกับจะหลุดโลนี้ค่ะ โลนี้เนี่ยคืออะไร มันคือเป็นโลของเมื่อวานถูกป่ะคะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นโลของวันก่อน คือเหมือนเป็น swing low เพราะว่าเมื่อวานนี้มันตกลงมาจากข้างบนเลยนะคะ อันนี้เป็น swing low ก็คือแบบใครมองว่าเป็น low เนี้ย แล้วถ้า short มาอาจจะตัดสินใจ cut หรือบางคนก็อาจจะ take profit ไป เออ หรือว่า trailing stop อะไรก็ตามระบบไปนะคะ แต่จะบอกว่าตรงนี้เนี่ย เห็นไหมคะ เขาไม่ได้ลงมาพอดีเป๊ะ มีแลบลงมานิดนึงด้วย คือประเด็นคือว่าถ้าเกิดใครตั้ง stop loss ตรงนี้ก็อาจจะโดนไปนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรไม่ได้ว่ามีผิดหรือถูก เพราะว่าจังหวะนี้โดน จังหวะอื่นเราอาจจะไม่โดนก็ได้ คือถ้าเราเทรดไปเรื่อยๆเนี่ยเรารู้ระบบตัวเองอยู่แล้วว่า อันไหนที่มันคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะ อันนี้อ่ะโอเค มันโดน stop loss ไปเสร็จ พอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอย่อมา อันนี้ time frame ห้านาที ตั้งแต่ลงลงลงมาเมื่อวานลงลงมา แล้วก็ตรงช่วงอันนี้เดี๋ยวนะคะ อ่าหลังตรงนี้วันนี้น่าจะเป็นแถวๆวันนี้นะคะ แล้วก็ลงมาขึ้นไปนิดนึงแล้วลงมาใช่ไหมคะ ลงมาเสร็จ จังหวะที่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราจะ long สมมุติ ถ้าเราจะ long เพราะว่าเรามองว่า time frame เอ่อหนึ่งชั่วโมงอ่ะเราหาจังหวะ long นะคะ ส่วนตัวหรือหรือว่าเรามี position ติด buy อยู่อย่างอย่างเนี้ยที่เปิด buy ไปใช่ไหมเปิด long ไปเปิด long ไปใน future ตัว Series U แล้วยังไม่ได้ cut เพราะว่าระบบไม่ได้จะ cut นะคะอ่ะเราก็จะดูว่าเอ๊ะมันจะกลับมาเป็นขึ้นอีกไหมนะคะ สิ่งที่จะดูก็คือมันก็จะต้องรอการฟอร์มตัวใน time frame เล็กก่อนว่าให้เป็นเทรนขึ้นอย่างน้อยอ่ะเส้น moving average ต้องตัดขึ้นไปก่อน แล้วยืนได้ อย่างตรงเนี้ยสองเส้นล่างอ่ะยังไม่ตัดขึ้นใช่ไหมคะ มันก็คือยังเป็น time frame เล็กอยู่แต่เส้น ห้า นาทีอ่ะคือเส้นนี้นะคะ เส้นแบบเอ่อเส้นที่อยู่กับแท่งเทียนเลยนั่นแหละ เพราะว่าอันนี้ทำเป็นสีแบบเทาๆ เพราะไม่อยากจะให้มันสีสันเกินไปมันมันจะเยอะเกินไป <laughs> มันก็ตัดขึ้นมาตรงเนี้ย ถ้าจังหวะที่เส้นตัดขึ้นมาเราอาจจะหาว่าตรงนี้เป็นเบรกมันสมมุติมันเบรกชุดนี้อ่ามันยืนได้ก็อาจจะเข้า แต่จังหวะนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติใครเข้าตรงนี้ไปนะคะ มันก็ตอนที่มันโดนตบลงมาตรงนี้เราอาจจะแล้วใครวาง stop loss แคบมากที่ตรงนี้อาจจะโดนไปก็ได้ เพราะว่ามันเหมือนตบหลอกลงมา แล้วอารมณ์นะตอนนั้นน่ะตอนแท่งเทียนมันยังไม่ปิดมันก็จะดูแดงใช่ไหมเฮ้ยแดงอีกแล้ว กลับมาลงแน่เลยอะไรแบบเนี้ย ถ้าตรงนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นแบบเราตามอารมณ์ตลาดมากเกินไป ก็เลยเอาไอ้ตรง อี เอ็ม เอ ห้าเนี่ยมาเสริมให้ดูนะคะ คือมันยังอยู่ข้างบน ถ้าเราตัดสินใจเข้าไปแล้วว่าอาจจะรอนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สายซิ่งขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าการที่เรา stop แคบๆ มากๆเนี่ยคือเราต้องมีทักษะจริงๆ อย่างโค้ชเบียร์ที่เขา day trade แล้วก็ stop ได้แคบๆเนี่ย คือแกต้องไม่ใช่ว่าแกฟลุกนะ คือแกมี story แล้วก็คุ้นเคยกับกับจังหวะราคาอารมณ์ตลาดนะตอนนั้น หรือแม้แต่หุ้นตัวนั้นคือแกเทรดมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว คือคนที่จะทำลักษณะนั้นได้เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากความฟลุกนะคะ เพราะว่าเขาทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำแทบทุกวันเก็บประสบการณ์ เก็บอารมณ์ เก็บทุกๆอย่างมาเนี่ยเขาทำการบ้านมาหนักมากกว่าที่จะมาได้ถึงจุดนั้น แต่เราเนี่ยโอเคเราเห็นจากเขามันอาจจะดูเหมือนง่าย หรือว่าเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเรา stop loss ได้แคบๆ แน่นอนว่ามันจะดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าโอเคเหมือนว่าเรา cut loss ได้น้อยความเสี่ยงน้อย แล้ว อาร์ อาร์ คือ risk to reward ratio มันก็จะสูงด้วย แต่เราต้องถามตัวเองค่ะว่า ถ้าเราตั้ง stop loss แคบๆ แล้วเรายังโดน stop loss stop loss stop loss เรื่อยๆเนี่ย แสดงว่าไม่ใช่ละ จุดเข้าเราเนี่ยมันยังไม่ใช่จุดที่ได้เปรียบนะคะ เรายังมองอารมณ์ตลาดไม่ออก ต้องยอมรับตรงนั้นให้ได้ แล้วก็มาวางแผนการวาง stop loss ใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเป็นสายสาย stop loss day trade สั้นๆ อะไรแบบนั้นนะคะ ก็ฝากเอาไว้ตรงนี้ ตอนนี้ตลาดปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะโม้เพลินไป ตอนนี้ สี่โมงห้าสิบเจ็ดแล้วค่ะ สรุปว่า นี่นะคะมันก็ขึ้นมาปิดที่ future นะคะ แปดเก้าสองจุดสี่ ยังตามไปไม่ถึงตัว spot นะคะ มี discount กันอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า จุดนะคะ สามจุดกว่าๆก็ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าฝั่งที่ long นะคะเราก็ต้องลุ้นกันต่อตอนนี้มันขึ้นมาแล้ว แต่ใน time frame เล็กตรง ห้า นาทีเนี่ยเหมือนกำลังดึงเส้น เอ็ม เอ ขึ้นมาอยู่นะ ยังไม่ confirm สักทีเดียวนะ แต่ว่าในโซนราคาเนี่ยกลับขึ้นมาเล่นโซนบนตรงนี้ค่ะ โซนเดิมได้แล้ว <coughs> นะคะ ก็ต้องรอดู ตอนนี้มันมันเป็นวันเทรดสุดท้ายเดือนนี้ แล้วก็สัปดาห์นี้ปิดเสาร์อาทิตย์ ใครห่ออะไรไป เดี๋ยวก็ต้องไปทำการบ้านกันดีๆนะคะ ว่าจะวางแผนยังไงต่อไปสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูที่หน้าพอร์ตเรากันต่อเลยค่ะ ราคาออปชันวันนี้เป็นยังไงกันบ้างมาดูกันได้เลยค่ะ ฝั่งทางด้าน call แน่นอนว่าเขียวเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงท้ายตลาดมาแรงเอ่อ strike price ของ เอ ที เอ็ม ยังอยู่ที่ เก้าร้อย นะคะ ยังไม่ขยับ แต่ว่าช่วงเช้าอะที่มันลงไปน่าจะขยับไปเป็น แปดเจ็ดห้า นะคะ แต่ตอนนี้กลับมาที่ เก้าร้อย เหมือนเดิมเอ่อฝั่ง call นี่ก็ตรง เอ ที เอ็ม มาเขียว แล้วก็ใกล้ๆเขียวเขียวนะคะ ไปดูทางด้านข้างบนซิ ข้างบนลึกๆของ ไอ ที เอ็ม นี่ก็ยังไม่มีการซื้อขายเหมือนเดิมนะคะ เป็นแดงๆอยู่ แล้วก็ตรง โอ ที เอ็ม ก็ยังมีบ้างเป็นเขียวปลายๆนะคะ ส่วนฝั่ง put นี่ก็แดงมาเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ขาเขามองขึ้นกันนะคะ ก็แถวแถว เอ ที เอ็ม นี่แดงแดงหมด มีคนพยายามจะตั้ง offer คือจะขายที่ราคาสูงๆนะคะ มันซึ่งเห็นไหมคะ bid กับ offer ต่างกัน ตรงนี้เราก็ต้องคอยระวังไว้นะคะ ถ้าจะทำการซื้อขายออปชั่น ตรงนี้ลึกๆ ไอ ที เอ็ม ก็เช่นเดียวกัน เหมือนกับฝั่ง call ที่ ไอ ที เอ็ม ลึกๆ นี่ก็ไม่ไม่ค่อยมีการซื้อขายนะ เพราะว่าไม่มีใครตั้ง bid ตั้ง offer เลยด้วย โอเคค่ะสำหรับพอร์ตเอ่อก็ไม่ได้มีการซื้อขายเลยนะคะวันนี้ เพราะว่ายังไม่มีตัวอะไรที่จะให้ action สรุปวันนี้วันสุดท้ายก็ยังเก็บ cash flow อะไรเพิ่มไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์มาสรุปกันอีกทีนึงค่ะว่าเดือนนี้ทำไปได้เท่าไหร่ มาดูตรงหน้าพอร์ตสักนิดนึงค่ะ ก็มาดูตรง ไอ เอ็ม นะคะ ไอ เอ็ม ตอนนี้อยู่ที่ระดับ สี่หมื่นแปดพัน ประมาณเกือบๆ ห้าหมื่น นะคะ แล้วก็ตัว equity balance ที่สำหรับจะวิ่งก่อนที่จะโดน force เนี่ยเอ่ออยู่ประมาณที่เท่าเดิมนะคะ แสนแปด กว่าๆแล้วก็อันนี้คือเราเทรดแค่ตรง future คอนเดียวนะคะ พอมันติดก็ไม่ได้เทรดเพิ่มมาเทรด option แล้วก็เพิ่งจะมาเปิด future ของอีกซีรีส์หนึ่งในฝั่งตรงกันข้ามนะก็คือฝั่ง long เอ่อเมื่อวานนี้ก็ขาดทุนอยู่นะคะ ตอนแรกกำไรแล้วก็กลับมาขาดทุน ตอนนี้กลับมาเขียวนิดนึงนะคะ เก้าร้อย ส่วน short option ของเรา สอง ตัวตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ย ตัว put เก้าร้อยนะคะเอ่อลบอยู่นิดหน่อย หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ตัวส่วนตัว call short call เจ็ดเจ็ดห้า นะ ซึ่งเป็น ไอ ที เอ็ม ลึกๆ ตรงนี้ก็ยังลบประมาณเกือบเกือบ สองพัน นะคะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้สภาพพอร์ตตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวมาติดตามสรุปผลของเดือนห้ากันอีกทีนึงนะคะ ว่าตอนนี้เทรดมาสองเดือนเต็มๆแล้วนะคะ เดือนสี่กับเดือนห้าสำหรับซีรีส์ M นี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็มีแผนว่าจะทำคลิปหลายอย่างเลยนะคะ นอกจากวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยหลักๆจะเป็นบันทึกการเทรด tfex กับ Option อยู่แล้ว แต่ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะพยายามทำคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องความรู้อื่นๆเนี่ยมาเสริมให้กับเทรดเดอร์ทั่วๆไปนะ ไม่ว่าจะเป็น Technical Analysis เครื่องมือต่างๆที่ใช้ หรือความรู้หรืออะไรต่างๆที่น่าสนใจและคิดว่าเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเทรดเดอร์ ก็ฝากติดตามช่องกันไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปที่จะทำออกมานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ชมมาถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ